สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดี ลุงป้าเอาอา ช่องบ่าวชาติบ้านนาครับพี่น้องครับมื้อนี้ หม่องที่บ่าวชาติยืนอยู่นี่เป็นหม่องจอดรถปูนนี่ครับพี่น้องจอดรถปูนมันยังใหญ่เลย เป็นรถปูนของ หลานเขยครับพี่น้องครับ ก็เห็นพี่เห็นน้องเพิ่นถามมา ทางเพจหลายแท้เพิ่นถามว่า รีวิวบ้านยายบ้านทวดบ้านพี่ลุงป้าเอาอาให้เบิ่งแหน่ เอามื้อนี้ก็บ่าวชาติได้ เลิกงานมาแต่เว้นพี่น้อง เลิกงานมาก็สัก5 โมงแล้วแต่เวลาช่วงนี้ใกล้จะ6 โมงแล้วพี่น้อง ก็เลย เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตามที่พี่น้องเพิ่นถามไถ่เข้ามาหม่องนี้หม่องที่ยืนอยู่นี่เป็นหม่อง ที่เป็นที่ของไผกับบ่ฮู้คือกันครับพี่น้องครับแต่ว่าก็มันเป็นที่พื้นที่กว้างๆอยู่ หลานเขยเพิ่นขับรถปูนนี่ครับพี่น้องนี่ขับรถปูนเต่า เพิ่นก็เลยเอารถนี่มาจอดไว้แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ข้างในนี่ครับ เราจะขึ้นไปรีวิวให้พี่ให้น้องในเบิ่ง ตามแล้วข้างหลังนี่เป็นป่ายูคาลิปนี่พี่น้องเป็นป่า หม่องที่เขาเลี้ยงควายเขาน่าจะเช่าที่เลี้ยงควายนี่แหละครับพี่น้องครับ คือเป็นเช่าเป็นรายปีนะเช่าเป็นรายปีเราก็ เอาควายมาเลี้ยงเพิ่นจะเฮ็ดลวดเห็นบ่อันที่เป็นขาวๆอันที่ถุงยางมัดอยู่นั่น คือเป็นลวดเนี่ยนะพี่น้องเราเพิ่นก็ ลวดเนี่ยมันจะเป็นมีหมอนอกครับพี่น้องเป็นหมอนอกไว้ เอาไว้แบบว่าบ่ให้งัวบ่ให้ควายที่มันออกไปกินข้าวของชาวบ้านนั่นแหมของผู้อื่นนั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นกระแสไฟเป็นกระแสไฟเป็นแบตครับเป็น12 โวลต์หรือจั่งใดนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวชาติก็บ่ได้เข้าไปศึกษาตรงนั้น แต่ว่ายามงัวยามควายมาโดนเนี่ยมันจะดังแป๊ะๆแป๊ะๆครับ ควายมันก็จะสะดุ้งครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งรีวิวเบิ่งมันจะมีร้านค้าร้านทิปช็อปอยู่ข้างหน้าซอยนี่พี่น้องไปกันโลด พาพี่น้องไป มันหม่องนี้มันจะเป็นหม่องสามแยกเลยนะพี่น้อง ไปทางปูนก็จะขึ้นไปทางถนนใหญ่คือกันครับพี่น้องครับออกไปเกียงคอยได้ นี่ถ้าไปทางนี้ก็ขึ้นทิศตะวันออกออกถนนใหญ่ได้คือกันครับก็ สิผ่านวัด มีวัดแล้วก็มีแต่ก่อนมันจะมีโรงเรียนครับแต่เดี๋ยวนี้โรงเรียนเพิ่นย้ายแล้ว โรงเรียนเพิ่น ย้ายมาอยู่ทางด้านนี้ครับพี่น้องครับนี่ ย้ายจากแต่ก่อนโรงเรียนมันอยู่วัดอยู่ในวัดแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายแยกที่ออกมาพี่น้องโอ้ตะเวนพุ่นนะ ตะเวนกำลังสิตกดินนะพี่น้อง สีสวยมากๆเลย ทองอำลำ เป็นแบบสีสันอีกย้ำค่ำย้ำแลง ย้ำบ้านนอกคอกนาครับพี่น้องครับวันนี้ไม่ได้เขาให้เขาสวนครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งลาน ร้านค้ามันจะอยู่ตรงทางออกพอดีครับบรรยากาศนี่บรรยากาศ นี่ครับร้านค้า เป็นร้าน gift shop น้อยๆครับพี่น้องครับ บ่ใหญ่ แต่ก็มีครบ นี่มีทั้ง นี่เป็นน้ำปั่นครับมีน้ำปั่นพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำแข็งใสครับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใส่ละ เขาจะใส่ เครื่องบดน้ำแข็งครับพี่น้องเขาจะมีน้ำหวานมี นี่แหละครับตามพี่น้องเบิ่งแล้วก็จะมีลูกชิ้นด้วยพี่น้อง นี่ มีลูกชิ้นลูกชิ้นก็ เป็นทอดแล้วอย่างนี้พี่น้องบ่ได้เป็นย่างคือสมัยก่อนละ สมัยก่อนนี่ย่างอย่างนี้เพิ่นเป็นทอดละ นี่ เป็นลูกชิ้นมีทั้งลูกชิ้นเป็นร้าน gift shop ธรรมดาพี่น้อง นี่น้อยโอ้ก็จะมีทานถุงขายพร้อม นี่พี่น้อง มี ทานถุงขายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีผัก นี่ครับ มีผักสดก็เป็นผักชีล้อมเนี่ยพี่น้องแม่นบ่ ผักชีฝอย เขาเอิ้นผักชีหยังเนี่ยใส่อ่อมแซ่บเด้อพี่น้อง นี่เขาใส่อ่อมแซ่บ มีต้นหอม มี ใบกะเพราบ่มีใบกะเพราครับพี่น้องโอ้มีลูกชิ้นปลาถุงครับเด้ พุ่นนะ เป็นลูกชิ้นปลาครับพี่น้องครับเป็นถุงแล้วก็มีพวกเครื่องในไก่บ่ มีเครื่องในไก่มีตีนไก่ครับพี่น้องครับแล้วก็มีปลาส้มพุ่นนะบาดมา มีปลาส้ม แล้วก็มีปลาร้าบ่ มีปลาร้ามีปลาส้มมีปลาจอมครับอันนี้มีปลาจอมนะพี่น้อง มีปลาจอมมีถั่วงอก มีปลาทูครับ มีปลาทูมี โอ้มีหอมแดง นี่ครับมีเบิดทุกอย่าง เครื่องครัวเครื่องสดอยู่นี่เบิดแมงวันก็หลายพี่น้องมันมากับอาหารสดครับนี่ มีแหนมพร้อมมีปลาร้าถุงก็มีครับพี่น้อง นี่มีมะเขือยาวมีแตงพร้อมเด้อ ก็เป็นร้าน gift shop ที่เป็นแบบอาหารสดพี่น้องมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งนี่ครับ นี่เขาเอิ้นหยังเนี่ยข้าวโพดแอ้ข้าวโพดแม่นบ่แอ้ข้าวโพดครับพี่น้องครับ นี่แล้วก็มีผักกวางตุ้งผักกาด เอิ้นผักกาดผักคะน้าผักคะน้านั่นล่ะ นี่ครับเป็นร้าน gift shop ร้าน gift shop แล้วก็มีไข่ครับพอดีลูกค้าเข้ามาพอดี มีไข่ มีไข่ไก่ครับมีไข่ไก่ แต่มีเป็นร้าน gift shop แบบน้อยๆครับพี่น้องครับนี่มีพวกของเล็กๆน้อยๆมีขนมก็มีนี่ครับขนมของเด็กน้อย เพราะว่าแต่เด็กน้อยแล้วผู้ใหญ่ก็กินได้ครับนี่ แล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆพี่น้อง แบบ ฉบับแบบร้านค้าทั่วไปครับเล็กๆน้อยๆ นี่ก็คือบรรยากาศในชุมชนของตัวครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ลุงครับยำลำน้ำแรงเพิ่นมาเที่ยวเล่น โอ้เมียกลับก็กลับเลยวะ อ๋อ เป็นบรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับนี่
แกพวกโอนมานี่
อ๋อ เอ้า แล้วพ่อมึงล่ะ พ่อมึงมายัง
ออนไปงาน
โอ้ หลานเหลนครับโมเป็นหลานแล้วเหลนแล้วครับ
ต้องเริ่มต้น
มีแต่เหลน
ชาติก็ไม่ถึงมา
มีแต่เหลนแล้วนี่ครับนี่คือบรรยากาศยามค่ำยามแลง มีวิวของพี่น้องโอ้ยรถลูกรถหลาน
วัวข้างวัว
คุณ หลายคัก มีแต่รถครับบางคนก็รถ โอ้เออ
โอ้บางทีไปหอบหลานเนี่ย เอาเราก็ต้องคิดหลานก็ต้องเลี้ยง
นี่แหละ มามึงชมบรรยากาศยามค่ำยามแลงว้าววันนี้มันรถใครอีกวะนี่
รถที่ไปก็
โอ้คือมาหลายคันเนี่ย
เอาหนีหนีหนียาย
ฮะ
ขอ
โอ้
อันนี้มันใส่ได้
หลาย หลายคักคุณนะ
เอาจะโบก
บอเดี๋ยวขายบ่เบิด
ขอ
รถขายไอติมเอาหนีรถแล้วหนีรถอีกไหมน่ะ
รถเอา มันนี่เหลือหลายแต่
หลาย
อ้าวก็แจกกันสักหนึ่งตัว
500เหรอ
ก็แจกเบิดแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว
เอา
มันก็บ่เหลือ
สั้นแล้วบอก
เออมันก็บ่เหลือแล้ว โอ้เอื้อยกับน้อง เอื้อยกับน้อง
ขาย
บุญนะเบิ่งเอื้อยกับน้อง
แกเหลียวไม่เห็นเขาก็ว่าพี่กับน้องเหรอ
เอื้อยกับน้อง
จะเป็นแม่ลูกเนาะเป็นพี่กับน้อง
กับพี่กับน้องไง จะไปเฮ็ดงาน
เอาลองเอาไอ้ตาลมาคู่อีกคนหนึ่งที่มันไม่เหมือน
เลิกงานหรือไปทำงานนี่
ไปทำงาน
เอ้ายังไม่ถึงเวลาอีกดิ
ยัง
โอ้อันนี้อีซึบึ ซึบึ ซึบึ
อย่า
อ่าน ลักบันไดเขาอีกแล้วทั้งคนเห็นอย่างเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ้งนิดหน่อยวะ
คนเราอย่าตาลิอย่าร้องไห้อีกนะ
นั่นทำไม
ตาลิอย่าร้องไห้อีกนะ ผู้หญิงทิ้งแล้วอย่าร้องไห้
โอ้
เอาแหละใครร้องไม่มีอ่ะมีแต่ตาลิร้อง
หลานครับพี่น้องครับ เป็นสาวแล้วเด้พุ่นน่ะคอดำเขาเป็นหยังไง <laughs> เอ้าโอ้โห โซ่โตอีกแล้ว
แม่กลับมาแล้ว
อันนี้เหรียญเนี่ยพี่น้อง เหรียญ โซ่โตอีกแล้วนะ
ซาไก่บอกที่ซาไก่ ซาไก่รองเท้าไม่ใส่
ยัง ใกล้สิไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง ซอยนี่ก็เป็นซอยชุมชนของพี่ของน้อง ลุงป้าอาวอาครับพี่น้องครับมีแต่ลูกแต่หลานซุ่มลูกซุ่มหลาน นั่นก็น้อง ผู้น้องครับเป็นผู้น้อง เป็นหน้า
เดี๋ยวกินได้แต่
ที่หนึ่ง โอ้ วันนี้ไม่อยู่หรือเข้าบ่ายเหรอ อ้าวหนูดิ ไปเฮ็ดงานครับนี่ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็ทั้งหมาทั้งคนเลยเฝ้ากันเลย
อะไร
โอ้
ไม่ต้องเล่นเลย
แขวบ่มีก็กินเอากินเอาเนาะเจ้า มาดพุ่นน่ะ
เราซื้อมาไว้ให้เราก็เลยกิน
เอา
อีหยังล่ะ
เอาทีเอาอันนู้นถีบก่อนลูกอันนี้มันเสีย
เอาแล้ว แม่นหยังอีกเนาะบ่ซินี่
เอา
<coughs> โอ้
จะทำคนอื่นสู้ไม่ได้นะเหรอ
เออสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลย
ลูกขี้แง
มันเป็นนิสัยมันอย่างว่าล่ะ
เออ
ถึงว่านั้นบ่นั่นมันก็ว่าไงไว้ก่อน
อันนี้เป็นเอื้อยผู้นี้ผู้นี้เป็นเอื้อยผู้นี้ครับพี่น้องเนี่ยเออ นี่ เว้ย วายเอาไปด้วย
เงียบเลย
โอ้ยน้ำตาหยดน้ำตาน้อยเออน้ำตาเป็นนักแสดงอยู่ผู้นึงได้เลยได้นี่เออ
โอ้บีบน้ำตาครับ
เราต้องโตขึ้นเราต้องเรียนนักแสดงนะลูก
พระเอกและนางตะแหลอยู่เด้อด้วยกัน
เออ เราเป็นนักแสดงนะ ดูไหม เออลองหดดิลองหดให้ตาดูดิมันหดได้ไหมดูท่อหดดิเออหดดิลองหดเข้าดิโอ้ยมันเก่งนี่วะ
ทำพี่เขาลูกเดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วย เออเก่งว่ะ
เออเก่งว่ะ
ทำได้ไงวะเออ
เออมันหดไหนไหนดูดิ
ทำได้ไงวะ
เออว่ะเฮ้ยโอ้ยเหลือแค่นั้นหนึ่ง
เออ
ไหนไหนลองดึงขึ้นดิเขาเนี่ย
ดึงขึ้นดิดึงขึ้นดึงขึ้น
โอ้โห เก่งว่ะเออ โอ้ เก่งแท้ มาดโอ้ยพอเนี่ยมันเก่งว่ะ เออเว้ยเก่งเก่งเก่ง เออเอาไว้ตีแมวเด้อเวลาแมวมันร้องเด้อเวลาแมวมันร้องเอาไว้ตีแมวเห็นไหมมีไหม เออเวลาแมวมันร้องอ่ะ อ้าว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  โอ้โห บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับในชุมชน ซอยหน้าบ้าน
นี่ เจ้าต้องทายสิเอ้ยกันนอก
อะ เอ๊ะ
ทางหนีออกกันเลย
โอ้ โอ้ยพอเก่งเออพอได้น้ำด้วย ได้น้ำด้วยหรือเขาซื้อน้ำมาฝากหรือ เหรอ เออเนี่ยเราจะไปร้องนะเราจะไปขี้แยเราเห็นไหมเขาไปตลาดเขายังซื้อน้ำมาฝากเลยเห็นไหม เอออย่าไปแยขี้แยสิ โอ้ ไม่ได้เลาะป่ะมันเนี่ย ไปเลาะเดี๋ยว เมาป่ะล่ะ
ถ้าไปรอบมันบ่กินหรอก
<laughs>
อาบร้อนเที่ยว
คักกันว่ามีแต่ไปซุ่มโสดๆเนาะไปกัน
เดี๋ยวคอนโดบ่ไปโอ้นี่คอนเมื่อเราค่อยว่าไป
โอ้ เอาไปเฮ็ดหยังบันไดคือแป๊บเดียวนึง อ๋อ รถเห็นไหมรถข้างหลังเห็นไหม เห็นรถข้างหลังไหม
โต เลดี้โก
เออหน้านี่เนาะ ยิ้มละลื่นเลยเนาะ ยิ้มละลื่นเลยดูนะ ยิ้มละลื่นเลย เดี๋ยวป้าอ้อมเห็นอีกเดี๋ยวป้าอ้อมเห็นแล้วป้าอ้อมจะฉาอีก ยิ้มละลื่นน่ะ เห็นไหม ค่อยๆดูดจะไปดูดทีเดียวมันเย็นรู้ไหมเออเดี๋ยวไม่สบาย อันนี้ป้าก็หลานมึงป้าก็หลานคนนะโอ้ย นะ อันน่ะถูกใจลูก ถูกใจถูกใจ
ไปเที่ยวไหม
เออ
ไปเที่ยว พ่อเอามาให้หลานนั่งสิ
อ่า อันนั้น
พ่อ พ่อมาให้หลานนั่งสิ
โอ้ถ้ากูอยู่มันไม่นั่งหรอก
เห็นว่ามันว่าเพิ่นเลี้ยงหลานเนี่ยพี่น้องนี่เลี้ยงเหลนแล้วมันเป็นหลานเราเหลน เลี้ยงเหลน
ถ้ากูอยู่มันจะนั่งเลย
นั่งสิ นั่งสิ
ขาไม่ยอมเอาออกเลย ขนาดขายังบ่ออกอยู่
Let it go Let it go
อันนั้น
Let it go
ว่าหน้าว่าหน้าโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้มันต้องจับไว้ด้วยเด้เนาะถ้าไม่จับนี่พลิก
มันมีแต่ฮัดเลย
บอมันจะพลิกรถมันจะพลิกลงอ่ะดิ
อ๋อต้องจับด้วย
ต้องจับต้องจับมึง
มีที่ฮัดอยู่น่ะ
ตาชาติตาชาติ
บอ รถมันจะพลิกไงเวลาพุ่นอ่ะเบิ่งมันยังพุ่นอ่ะ เนาะโอ้ดูนะ
มันมีสายรัดมันอยู่
เอามานั่งคิดว่ามึงจะใส่มันเล่นเอามานั่งคิดว่ามึงจะใส่มันเล่น
ให้พ่อไหน
โอ้
คนเลี้ยงเหลน
หมอนตะไหนเอ๊กาวตะลิกาวเนี่ยเนาะมีหมอนเมื่อคืนน่ะเนาะ
คนเลี้ยงเหลนครับพี่น้องครับ
เออ
โอ้ยคักแท้ โอ้หนูไม่ชอบอะไรหรอกให้ก็ชอบแต่สีกางเกงมึงเนี่ยวะ
โอ้
มันหมดหรือยังเนี่ยสีกางเกงมึงเนี่ย
ย นาบ่ชัวอานาบ่ดิ้นดอกบ่ฮัด
ได้เองก็ยังเล่นนะ
โอ
ก็ได้
้
กูน่ะเอ๊มึงเบิ่งเอ๊
โอ้
เอ๊มึงเบิ่งมันเฮ็ดกูน่ะนาบ่ดิ้นดอกมันน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้มันสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่ง โอ้มันสุดยอดอีหลีเลยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเลยนะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาเอามันติเออ โอ้ ลูกหลานหลายครับพี่น้องครับ
บ่คอยมึนเท่าไหร่เนาะ ด่าเลยให้ดื้อเท่าไหร่เลยกู ยอดไหม
โอ้ตี้มึงจะไปไหนเนี่ยใส่ชุดสวยแท้
ชนแม่เลยเอ๊ะ
เออนี่ก็เหรียญ
เอ๊ะชนแม่เลย
ใส่ชุดสวยเถอะวะ
ปันมันนอนลงเขาถ่ายคลิปให้มันจะได้เงินนะมึงนั่นนะมั้ง
ได้แล้วเขาไม่แบ่งเหรอเขาได้อะ
ก็แบ่ง
แบ่งเพื่ออะไร
โอ้ยกูเป็นคนถือกล้องกูยังไม่ได้
รอบหลังมึงก็ค่อยทำด้วย
รุ่นนี้มีผู้เดียวเลยนะพี่น้องรุ่นนี้บ่มีคู่แต่รุ่นผู้น่ะมี รุ่นผู้จะมีสองคนอยู่ในซอยนี่ นี่รุ่นบักขี้ดื้อใหญ่นี่ครับ นี่คือบักขี้ดื้อคือดื้อแท้ๆเลยนี่พูดน่ะ
มันจะได้อะไรล่ะ
รถนี่กูว่านี่ล้อวงล้อต้องโคตรมาทุกมื้อล่ะเบิ่งล่ะ
อยากโรงเรียน
โอ้ เวลาดูในกล้องฟิลเตอร์แม่งสวยว่ะหน้าขาวตั้งเลยว่ะ เวลาเรื่องจริงโอ้มันแตกต่างกับไอ้ฟิลเตอร์เลยด้วยนี่
อย่า
คนเราเขาต้องแต่ง
นี่ ดูนะ มันนี่แดงนี่แดงแก้วว่ามีหรอพี่น้อง
พาดอย่างนี้เนี่ย
เออว่ายายหนูคุณนาขาวต้องเลยมึงดูดิในฟิลเตอร์ฮะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ในฟิลเตอร์โอ้ คักแน่เนาะ คักแน่แท้วะอาจจะไปแก้ปล่อย ปล่อยปล่อย
No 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 no
ปล่อยเออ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 ปล่อยปล่อยเดี๋ยวอย่าร้องอย่าร้อง
มา no no no
เออเออ
No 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 no.
เออนั่นน่ะเออเอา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 ละเว้ย
No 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 no.
ปล่อยได้ไปหยอกไปแย่มันปล่อยมัน
โอ้ยมึงกับพ่อให้เล่นน้ำมาได้น่ะ
No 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 no.
นั่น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  เออไป
โอ้ย
ด่าด่าด่า
No no no.
มึงลองด่าเป็นภาษาเขมรดิ
No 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 no.
เอามือกระหัว
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศยามค่ำยามแลง มันก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆหลังๆสิล่ะพี่น้องเพราะว่า เขาจะแบ่งที่ให้ เป็นที่พื้นเดียวแล้วก็เพิ่นแบ่ง ผู้เฒ่าเพิ่นแบ่งกันไว้เป็นหลังๆหลังๆเด้น่ะบ่แม่นว่า เป็นห้องเช่าห้องแถวหรอกพี่น้องก็แต่บ้านมันจะติดๆกันเจ็ดหลักแดนก็จะติดกันเลย หลังคาก็แบบแทบซ้นกันจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่คือในชุมชนในหม่องนี้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงก็ถือว่าดีครับบรรยากาศดี มีลูกมีหลานมีเด็กน้อยเล่นกัน หักปากกับห้องนึง
อีกาเขาเอ้ยไล่นะลงดิจะใส่
นี่ อันนี้ก็ด่าลูกด่าหลานจนเขียวบ่มีหรอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแล้ว
สดเนาะ
เออ
เอา ด้านเขานั่นออกนะ
ตัดหญ้าแล้ววะ
ให้เขตว่าน่ะเขตทับอ่ะ มันต้องทับให้ทุกอย่างแล้ว หมดหลานน่ะนารถเขาอ่ะ ว่าแม่นหลานน่ะเปื้อนว่าแม่นนารถเปื้อนที่ว่าน่ะ เปลี่ยนมันไม่ได้ลงไอ้น้ำแข็งเลยเหรอเปลี่ยน
ลงเต็มถังวันนี้ขายดีก็ยังบอกอยู่ อะไรนะ น้ำแข็งทำไมยังไม่ลง เฮ้ย
โอ้ดอกไม้ก็งามจังพี่น้องพุ่นน่ะออกดอก มาขอหวยได้นี่มื้อนั้นขอหวยผิดไปแต้มเดียวนึงนี่
ดูนะมันบ้านเนี่ยนะ
นี่พี่น้องขอหวยผิดไปแต้ม
จะลงจะสวย ไม่อยากไปวัดไหนนะ
มันดากูที่หัดปนาน
บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศบ่ต้องห่วงครับเฮฮาปาร์ตี้ เฮฮาปาร์ตี้บ่ว่าแล้วครับเอตโตโลโหฐานพร้อมเด้อพี่น้องนี่อีกต้นหนึงครับพี่น้องต้นนี้ นี่ของผู้เฒ่าของผู้เฒ่าของยาย85 ปีแล้วครับเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าอยู่หม้องไหนเดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน
เอาอันนั้นปิดนามารักว่าใครวะ โอ้ยไอ้สันดาน ตะลักเขา โตดาไอ้สันดานแต่ว่าฉันไม่ได้
วันของหนูก็ไป
โอ้คุณนะพี่น้อง
นา
85แล้วเด้นะ
บ่ได้เด็กหน่อยได้บ่นั่นหัวอย่างเดียวอ่ะ
เต็ม ว้า <laughs> ไม่แอบถ่าย ตอนเคี่ยวหมากไหม ตำแล้วติ ตำหมากแล้ว โอ้บ่เห็นตอนตำหมากพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันใหม่มื้ออื่น เอาคือบ่เปิดก็คือบ่เปิดทีวีเบิ่ง บ่มีคนเปิดให้อ้าวไอ้ตาน ไม่เปิดทีวีให้ยายหน่อย ยายทวดนะ บ่มีคนเปิดทีวีให้ว่าซั่น อันนี้ก็ป้าใหญ่พู้นน่ะป้าใหญ่แต่อยู่หลังสุดท้ายพู้นน่ะ โอ้บรรยากาศยามค่ำยามแลงเลี้ยงเหลนไป <laughs> โอ้ อาจารย์อี คักบ่พี่น้องคักบ่นี่ต้นอันไหนเนาะนี่ ดอกไม้อยู่ในกระถางนี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เอาดีๆดิ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยนี่ก็นักปั่นเนี่ยพุ่นน่ะปื๊ดพุ่นน่ะป๊าด
เดี๋ยวมันพังลูกคันหนึ่ง
นักปั่นนี่แท้
ยกขึ้นหน่อย
โอ้ อันนี้พ่อลูกเหรียญ <laughs> เหรียญน่ะดิ อ้าย
มันเปรี้ยวตรงไหนมันหวานจะตาย
ชอบ ชอบ มันยังอีก
เอาปงเสาปงเสา
โอ้ได้ซองแล้ว
เอาอีก
บอแล้วได้ซองแล้ว วงเสามั้ง เขาแจกซองมาเลยอ่ะโอ้ คักแท้วะ เต็มมาเนี่ยอยู่น่ะอยู่ในแผนกน่ะพวกคนเสาวัดไอ้บ้านพระบาทน้อย วัด
เฮ้ยว่าที่ไปเบิ้งอีอันนี้อยู่อ่ะมือไหนวะ
ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
บ้านน้อยเดือนนายคนน่ะ
อีอามเนอะ
นี่แหละ ถึง12เนี่ย
จะไปเข้าม้วนนี่เลยไปเรื่องเข้าม้วนนี่
เนี่ยวันที่6ถึง12เนี่ยพระบาทน้อยอ่ะ
อีอามมาไหนวะ
บ้าน
จัก
ไอ้คนนี้วันที่7แล้ว
อีเบล
เอากันนั่นที่ล่ะกับเบิร์ดวันที่12 นี่ไง
อีเบลนิพดา
แล้วก็วัดเชิงเขา
โอ้เชิญเขาเบิร์ไปแล้ว
ไอ้ วัดไอ้
โอ้อีนี่ปากแปร จะเอ
ได้เต็มมาเนี่ยอยู่ยังบ่ได้ให้เขาไปเลยมาเฮ็ดงานกันเดี๋ยวไปเอาซองวัดกันมา ฮะ
เป็นไรอ่ะเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ
ชะอมเหรอ
ปั้มเนี่ยนาวัดนาโรงเรียนน่ะ
นะ เนี่ย งานยังเขาเนี่ย อันนี้คืองานเนี่ย
แต่ว่าอะไรเห็นแต่ติดไปสิ
ลาย
อันนั้นมันในโรงเรียนอันนี้มีอันนี้มีคอนเสิร์ต
ลาย นะโอ้โหกินข้าวไหมกินข้าวดีกว่าไหม
ข้าวมันก็กินแล้วนะ
ข้าวก็กินแล้ว
นมก็กินด้วยขวดนึงแล้วนะ
โอ้ ใครอ่ะ ใครวะใช่เฟิร์นเปล่า ใช่เฟิร์นเปล่า
เก็บรถมึงเลยเก็บรถมึงเลยน่ะ
ใช่เฟิร์นเปล่า นะไม่เอาจะกินอย่างเดียวเล
ไป
ย
ส่งคนเฮ็ดงานละโอ้โหหน้าพุ่นน่ะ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  สอบเดี๋ยวสอบ ปั๊บจับดีๆจับดีๆนั่นแหละจับดีๆ คือบรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ พูดเมืองท้องฟ้า พูดนะเมืองท้องฟ้าครับพี่น้อง อันนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าเลยพี่น้องเกือบ จะทุ่มแล้วครับแต่ว่าท้องฟ้ายัง อันนี้อยู่
จากแหกคุณน่ะ แอน แต่ฉันเนี่ยพาไปร่วมนายแหกมันน่ะ ลองรถ
เอานี่ละพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอฝากขอฟังให้พี่ให้น้อง ได้กดไลค์กดแชร์ ก็ขอบพระคุณหลายๆที่ได้รับชม ช่องบ่าวชาติบ้านนาคือเก่าครับ ก็เป็นบุญเป็นคุณ ที่พี่ๆน้องๆได้รับชมครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสุขสบายดีและมีแก่ท่านทุกๆคนและครอบครัวของท่านทุกๆคนครับ